ปกติไม่เข้ามานอนเลย เดี๋ยวนี้ พอฝนตกเท่านั้นแหละ อันนั้นแอบมอง <laughs> ตายแล้วมั้งเนี่ย ตายแล้วมั้ง ดิกดุกดิกดุกดิกดิก ไอ้ดุกดิกดุกดิก ไอ้ดุกดิกดุกดิกดุกดิก <laughs> ฝนตกแล้วแอบมานอนทัดหางดอกแดกดอกแดก ทำอะไรงั้น จะอี จะอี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  นอนสบายเลย พัดลมก็เปิดให้ เอ้า สะอึกสะอึก ไหนขอมือหน่อย ขอมือหน่อยขอมือหน่อยจิ้วจิ้วจิ้ว อ้าวยกมือให้แล้วบาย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 ก่อนแล้ว บายบายยกมือบายบายก่อน ไปแล้ว บอก เอฟ ซี ด้วยไปแล้ว